เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เรื่องที่รออยู่ครับน้องไข่ตุ๋น นะฮะนะไม่ได้คุยกันนานเลยนะครับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่น้องไม่ได้เจอเองนะครับเป็นประสบการณ์ที่รุ่นพี่เล่าให้ฟัง เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนเส้นหนึ่งนะครับทางภาคตะวันออกเรื่องนี้ผ่านมาประมาณสัก1 เดือนครับหมู่คณะนางรำผีโอ้โหชื่อเรื่องก็ดึงดูดแล้วนะฮะ โอ้โหพูดถึงนางรำนะแค่นี้ก็ขนลุกแล้วว่าไม่รู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นไงครับเดี๋ยวมาฟังเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันดีกว่าครับสวัสดีครับไข่ตุ๋น
สวัสดีครับพี่เก่งครับ
คือเรื่องนี้ต้องบอกว่าย้อนกลับไปไม่นานด้วย
เดือนที่แล้วครับพี่
อ๋อถนนเส้นในจังหวัดภาคตะวันออกบอกจังหวัดได้ไหมมันจะได้ลุ้นตื่นเต้นไปด้วยหรือว่าเขาจำไม่ได้
แถวแถวระยองครับพี่
แถวแถวระยองนะอ่ะชาวระยองครับถนนเส้นนี้อยู่ใกล้บ้านคุณหรือเปล่าลองฟังดูนะหมู่คณะนางรำผีไข่ตุ๋น
ใช่ครับพี่ ครับ
อือฮึ
ก่อนจะเล่าเรื่องนี้พี่เก่งมันก็ต้องย้อนเท้าความถึงต้นกำเนิดของ
อืม
ไอ้ที่มันเป็น ตรงโค้งตรงเนี้ยพี่ซึ่ง โค้งตรงเนี้ยมันเคยมีข่าวพี่ที่จะมีคณะนางรำ
อือฮึ
คณะหนึ่งนะครับพี่เขาเหมือนกับ เป็นคณะนางรำที่เป็นพวกคณะรำบวงสรวงหรืออะไรเงี้ยพี่ที่เขาจะไปบวงสรวงพวก
อืม
ขึ้นบ้านใหม่หรือตั้งศาลอะไรเงี้ยพี่แล้วก็เป็นพวกรำแก้บนอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
เขาเนี่ยเหมือนกับในคณะนั้นนะเขาเหมารถตู้ไปซึ่งในรถตู้อ่ะมันก็มีคน นางรำรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบ 7-8 คนประมาณนั้นนะพี่
อืม
แล้วไปตรงผ่านตรงโค้งตรงนั้นเนี่ย ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไรนะพี่เขาก็เหมือนกับ พลิกคว่ำอะพี่
ครับ
แล้วก็ตายยกคันรถเลย
โอ้โห
ซึ่งเหตุการณ์นี้มันหลายหลายปีแล้วพี่คือหลาย
อืม
น่าจะเกือบหลายสิบปีมั้ง
อืม
เขาก็เลยตั้งชื่อโค้งเนี้ยครับพี่แต่ว่า ก็ไม่อยากบอกชื่อโค้งว่าโค้งอะไร
อืมอืม
อย่างเงี้ยประมาณนี้ครับพี่
ครับ
แล้วทีเนี้ยมันมีอยู่วันหนึ่งซึ่งพี่คนที่เล่าให้ผมฟังนะครับ
อือฮึ
ชื่อว่าพี่โจ
อืม
ซึ่งพี่โจเนี่ยก็คือถ้าเท้าความไปในเรื่องของ ไอ้เตาเผาผีอะพี่เขา
อืม
ที่ต้นกำเนิดทำให้เขาเป็นคนเห็นผี นั่นแหละ
ครับ
ก่อนหน้านั้น
อือฮึ
แล้วทีเนี้ยมันก็ด้วยความที่เขาเนี่ยไปเล่นดนตรีซึ่ง ในเหตุการณ์นั้นมันก็มีผมเนี่ยร่วมในเหตุการณ์ด้วย
ครับ
วันนั้นเนี่ยเราได้รับไปว่าไปเล่นดนตรีในผับผับหนึ่งครับพี่แถวในจังหวัดระยองเนี่ยแหละครับ
อือฮึ
ซึ่งกว่าจะออกเดินทางกันตอนนั้นเราออกจากกรุงเทพนะครับพี่ประมาณสักเกือบ3 ทุ่มกว่า
ครับ
ช่วงที่ขับรถไปครับตัวของพี่โจเองเนี่ยแกเป็นคนขับรถ
อืม
ไอ้นี่ในระหว่างที่ขับรถนะครับเขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาปวดปัสสาวะ
ครับ
และทางตรงริมน้ำครับมันก็แบบเหมือนแบบพอเลยออกมาหน่อยเหมือนกับ เขายังหาปั๊มไม่ได้แต่ด้วยความที่มันปวดมากเขาก็เลยจอด
อืม อืม
แล้วก็ไปฉี่ไปปัสสาวะนั้น
ครับ อือฮึ
ซึ่งไอ้ตรงนั้นมันก็มีคนไปปัสสาวะประมาณสักคนสองคนในรถตู้ครับ
อืม
แต่ว่า ช่วงที่เขาไปปัสสาวะเนี่ยเขาก็ยกมือไหว้แล้วนะพี่หลังจากกลับมาจากปัสสาวะเสร็จเขาก็ขับรถตู้กลับ
ครับ
ตอนที่ไปพักโรงแรม เหตุการณ์เนี้ยครับที่ในช่วงระหว่างทางเนี่ย มันเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นคนใน วงเดียวกับผมเนี่ยนะครับเขานั่งอยู่ในรถตู้
อืม อืม
เขามาเล่าภายหลังกับพี่เขาบอกว่าไอ้ช่วงที่รถตู้เนี่ยกำลังชะลอเพื่อที่จะจอดนะครับ
ครับ
เขาเนี่ยเห็นเหมือนเป็นลักษณะเหมือนเป็นผู้หญิงที่ใส่ชุดนางรำประมาณเกือบ 7-8 คนยืน รอบริมทางนะครับพี่
อืม
ยืนแบบยืนลักษณะคือเป็นลักษณะยืนก้มหน้าพี่
อืม
ประมาณ10 กว่าคน
ครับ
แต่ด้วยความที่คือคนที่เขาเห็นเนี่ยผม ใช้ชื่อว่าพี่แจ็คละกัน
อือฮึ
พี่แจ็คเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างกลัวผีอยู่แล้วพี่เพราะฉะนั้นพอเขาเห็นอย่างเงี้ยเขาก็เลยเหมือนกับว่าถ้าเขาพูดไปอ่ะ
ครับ อือฮึ
มันก็เหมือนจะทำให้งานก่อยพี่เขาก็เลยแบบไม่อยากเล่า
อืม
ให้ทุกคนฟัง
ครับ
คันนั้นนะเขาก็เลยเก็บเอาไว้ในใจแล้วก็มาเล่าหลังจากภายหลัง
อืม อือฮึ
ทีนี้ก็ตัดบทไปถึงเราขับรถไปถึงที่โรงแรมพี่ทุกคนก็เช็คอินแล้วก็
ครับ
เข้าโรงแรมกันนะพี่
อืม
ตัวผมเนี่ยผมก็นอนกับพี่โจ้ก็คือเราก็เปิดห้องนอนกัน2 คนพี่เพราะว่าเราจะไปเล่นดนตรีในอีกวันนึงวันรุ่งขึ้นนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าช่วงที่หลังจากเขาอาบน้ำ ในตัวรีสอร์ทนะครับพี่ เขาอาบน้ำเสร็จแล้วก็ตัวพี่โจ้เนี่ยเขาก็ล้มตัวนอนผมเนี่ยนอนข้างๆเขา
อือฮึ
ทีนี้เนี่ยเขาอ่ะมีความรู้สึกเขาบอกว่าช่วงที่มันประมาณกึ่งหลับกึ่งตื่นพี่
อือฮึ
เขาก็รู้สึกกับว่ามันมีคนเนี่ยมาเคาะประตูที่เคาะประตูห้อง มีคนทำเสียงประกอบด้วยเหรอพี่
มี
โอ้โห
อืม
ก็มีคนได้ยินเสียงเคาะประตูปักปักแบบนี้พี่
อืม
เขาเลยเข้าใจว่าน่าจะเป็นเพื่อนในวงแหละเพราะว่าปกติแล้วพวกผมเนี่ยจะเป็นแก๊งสายดื่มพี่
ครับ อือฮึ
คือแบบเวลาไปปุ๊บเราก็ชอบคือด้านล่างโรงแรมอะครับพี่มันก็จะมีเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นเล้าส์ครับพี่ที่เขาแบบ
อืม ครับ
มีปาร์ตี้กันก็นึกว่าเอ้ยคงจะชวนลงไปแบบนั่งดื่มอย่างเงี้ยเขาเลยลุกจากที่นอนแล้วก็เดินไปเปิดประตู
อืมๆ ครับ
ปรากฏว่าช่วงที่เขาเปิดประตูเข้าไปครับพี่
อือฮึ
ลักษณะเขาเห็นเหมือนเป็นผู้หญิงคนนึงใส่ชุดลักษณะคล้ายๆเหมือนพนักงานโรงแรมพี่
อือฮึ
ก็ถามว่า พี่คะมีอะไรให้หนูรับใช้ไหมคะ
ครับ
แปลกพี่ ปกติแล้วเนี่ยไอ้พนักงานโรงแรมเนี่ย ที่ จะมาเคาะประตูมันก็คือต้องเป็นพวก room service นอกจากว่าเราจะสั่งอาหาร
ถูกต้อง หรือไม่เราก็โทรไป
เขาก็เลยงงไง
request ว่าเฮ้ยตรงนี้มีปัญหานู่นนี่นั่นอืม
ใช่พี่ ใช่ครับทีนี้เนี่ยคือเขาก็เลยแปลกใจก็เลยว่าน้องพี่ไม่ได้สั่งอาหารน้องนะ
ครับ
และไอ้ลักษณะการแต่งตัวของพนักงานโรงแรมพี่
อือฮึ
มันบ่งบอกได้แต่ละแผนกคือการชุดมันไม่เหมือนกันไง
อืม ใช่
ไอ้ชุดไอ้น้องผู้หญิงอะที่มันมาเคาะเขามาเคาะประตูอะมันเป็นเหมือนเขาอยู่หน้า front คือ reception อะพี่
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเขาแปลกใจว่าไอ้ reception จะมาเคาะประตูทำไมอะไรเงี้ยไอ้น้องผู้หญิงเขามาเคาะประตูบอกว่าน้องบอกว่าพี่
อืม
มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
ครับ
แต่พี่โจบอกเฮ้ยน้องพี่ไม่มีอะไรอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไอ้น้องน้องน่าจะเคาะประตูห้องผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เราไม่ได้ใส่ใจไอ้น้องคนนี้ก็ยืนอยู่หน้าประตูนะเขาบอกโอเคพี่น้องถ้างั้นถ้าไม่มีอะไรพี่ขอเข้าไปนอนก่อนละกันก็ปิดประตูนอนไป
อือฮึ อืม
ก็ล้มตัวลงนอน
ครับ
ทีนี้นอนไปได้สักช่วงระยะหนึ่งพี่
อือฮึ
เขามีความรู้สึกเหมือนกับมันมีคนมาโอบ ตรงเอวเขาพี่
โอบ อืม
คือลักษณะของพี่โจ้อะเขาเล่าให้ฟังว่าเขาอะนอนตะแคง
ครับ
คือเขานอนข้างส่วนผมเนี่ยจะนอนด้านนอกอะพี่เขานอนริมติดฝั่งที่มันเป็นผ้าม่านนะครับ
อือฮึ อืม
เขาก็นอนอยู่เขามีความรู้สึกเหมือนกับว่า มีมือมาโอบ เขาว่าเข้าใจว่าเป็นผม
อือฮึ
เขานึกเขาก็เลยว่าเฮ้ยผมแปลกใจว่าเอ้ย ไอ้ไข่ตุ๋นมันจะมาโอบ
มาโกรธทำไมเออ
ทำไมวะอะไรเงี้ย มันแปลกผู้ชายนอนด้วยกันเขาก็เลยแบบเฮ้ยเขาเลยแบบไปสะกิดผมไง
อืมอืม ใช่ อือฮึ
เขาแบบเหมือนแบบสกัดแต่ว่าพอสะกิดตัวเฮ้ย ทำไมแบบตัวผมเย็นๆเขาแบบไอ้ตุ่นมันเป็นอะไรวะทำไมตัวมันเย็นเงี้ย
อือฮึ
นี่นะพอเขาลืมตาตื่นขึ้นมาพี่
ครับ
ไอ้สิ่งที่เขาเห็นคือไอ้มือที่มันโอบอยู่ตรงเอวเขาพี่
อา
มันไม่ใช่มือคนพี่มันแห้งเหมือนซากศพอ่ะ
เฮ้ยเหรอ
ไอ้พี่เก่งลองนึกภาพศพที่แบบเหมือนแห้งแล้วอ่ะ
มันก็จะดำๆหนังเหี่ยวๆอืมติดกระดูก
คือพี่เขาตกใจ มันแบบหนังเหี่ยวๆแล้วแบบเล็บดำๆมาพี่
อืม
เขาก็แบบสะดุ้งตื่นขึ้นมาเขาก็แบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ๆครับ
แต่ด้วยความที่เขาแบบอย่างที่ผมบอกพี่เก่งนะครับไอตอนสมัยก่อนที่เขาไปเล่นในเตาเผาแล้วเขาเอาขี้เถ้าไปป้ายตามเลยทำให้เขาเห็นไอสิ่งพวกเนี้ย
อืม อืม อืมๆ
<coughs> ทีนี้นะเขาก็เลยปลุกผมขึ้นมาเขาเลยเล่าให้ผมฟัง
ครับ
ทีนี้ตัดไป คืนที่สอง
อืม
นะครับก็หลังจากที่เราไปเล่นดนตรีเสร็จแล้วเนี่ยพี่
ครับ
เขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นน้องอีกคนหนึ่ง
อือฮึ
ที่อยู่ในวงผมเนี่ยเขาเห็นเขาบอกว่ามันช่วงนั้นมันเป็นช่วงประมาณเปลี่ยนวงซึ่งวงผมอะจะขึ้นเล่นตั้งแต่ประมาณตีหนึ่ง
อะฮะ
เกือบประมาณสักไม่ใช่ตีหนึ่งที่ประมาณเที่ยงคืนเกือบประมาณตีหนึ่งกว่า
ครับ
ไอ้ช่วงเปลี่ยนวงพวกผมก็ขึ้นไปไอ้วงดนตรีเนี่ยเวลาก่อนที่เขาจะขึ้นเขาจะมี check sound ใช่ไหมพี่
อาใช่ๆ
หลังจาก check sound เสร็จปุ๊บเราก็เตรียมลอง ไอ้ช่วงที่มือเบสพี่มันกำลังแบบเหมือนลองเช็ค เสียง
อืมๆ
มันเหลือบไปมองไอ้ตรงข้างหน้ามันจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ที่
อือฮึ
เขาเห็นเหมือนไอ้เคาน์เตอร์บาร์เนี่ยมันก็จะมีไอ้พนักงานบาร์น้ำอยู่ประมาณสัก
อืม อืม
2-3 คน
อืม
แต่ไอ้ที่ยืนอยู่ข้างหลังนะพี่
ครับ
มันเป็นผู้หญิงที่แบบผมยาวเป็นเงาดำๆที่ยืนอยู่แล้วแบบเอามือ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะโอบด้านหลังนะพี่
โอบด้านหลังพนักงานบาร์น้ำอะเหรอ
พนักงานน้ำที่มันจะใส่เสื้อแบบคล้ายๆเหมือน
อา อืม
เสื้อกั๊กอะพี่แล้วก็มี
เสื้ออาๆ
หูกระต่าย
อืม
มันก็แบบกำลังแบบชงลงชงเหล้าอย่างเงี้ย
ๆครับ
แต่สิ่งที่เขาเห็นนะคือมันเป็นเหมือนเงาดำๆคือเป็นร่างคนแต่ว่ามันบ่งบอกไม่ชัดว่าหน้าตาเป็นแบบไหน
อืม
ลักษณะคือโอบเขามาจากด้านหลัง
อือฮึ
แล้วก็แบบ เห็นผมห้อยลงมาระหว่างข้าง
อะฮะ
ไอ้นี่ด้วยความที่เขาเป็นคนกลัวผีก็คือไอ้คนเดียวกันน่ะก็คือพี่แจ๊คกับพี่ที่เห็นตอนที่อยู่ในรถตู้
ครับ อืม อืม
เขาก็ตกใจเขาเลยมาสะกิดพี่โจ
ครับครับ
ที่เขาเป็นมือกลองเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ผมเห็นอะไรวะ
อือฮึ
พี่โจบอกให้มึงเห็นอะไรบอก
อา
ไอ้ตรงบาร์น้ำไอ้ด้านหน้าเวทีอ่ะเห็นเหมือนเป็นผู้หญิงอ่ะเหมือนมาโอบไอ้พนักงานบาร์น้ำ
ครับ อือฮึ
ไอ้พี่โจเขาก็กลัวเหมือนกับเพื่อนจะกลัวบอกเฮ้ยไม่มีอะไรหรอกอย่าคิดมากอะไรเงี้ย
อืม
หลังจากนั้นที่ผ่านไปเล่นดนตรีเสร็จ
ครับ
กลับเข้ามาโรงแรมนั่นเป็นคืนสุดท้ายละ
อือฮึ
ตัวพี่โจ้เนี่ยเขาก็นั่งกินเหล้าที่ไอ้ตรงเล้าที่เป็นโรงแรมที่ผมบอกนะครับ
ครับ
ผมไปนั่งกินเสร็จปุ๊บทีนี้กลับมา ไอ้ตัวผมเนี่ยด้วยความที่เมาแล้วก็ตอนนั้นอะติดหญิงด้วยพี่
อืม
เราก็ <laughs> ออฟหญิงไปที่อื่นไง
อืม
อันนี้คือผมไม่อยู่ <laughs> แล้วก็ออฟหญิงไปที่อื่น
อืมอืมอืม อืม
และไอ้พี่แจ็คเนี่ยเขาก็เลยไปนอนกับพี่โจ้
ครับ
ซึ่ง ในขณะที่เขานอนเนี่ย
อือฮึ
อันเนี้ยพี่เต้ พี่โจ้เนี่ยเขาได้ยินเสียงเหมือนกับ พี่แจ็คนะครับพี่เขาพูดขึ้นมาว่า
ว่า
เฮ้ย กลัวแล้วกูกลัวแล้วจะทำกูกูกลัวแล้ว
อ๋ออ๋ออืม
แกก็ตื่นขึ้นมาเขา
อืม
ตื่นมาลักษณะพอแกตื่นขึ้นมาก็เห็น พี่แจ็คเนี่ยพี่เขานั่งลักษณะคือนั่งขัดสมาธิแล้วก็คือลุกขึ้นมานั่ง
ครับ
บนปลายเท้าอะครับพี่
อืม
เขาเลยตกใจก็เลยเปิดโคมไฟที่อยู่ตรงข้างๆเตียงนอน
อืม
สิ่งที่เขาเห็นคือเขาเห็นพี่แจ็คครับพี่เขาเอามือแบบพี่จี้ที่คอตัวเองฮะ
เฮ้ย
เอาแบบมือสองมือพี่แบบกำแล้วก็จี้ตรงคอตัวเองอะ
เออ
แล้วก็บอกว่ากูกลัวแล้วกูกลัวแล้วอย่าทำกูกูกลัวแล้วกูกลัวแล้วอย่าทำกู
ครับ
แต่สิ่งที่มันทำให้พี่เป้เลย แกไอพี่เป็นพี่เป้พี่โจ้ก็ตกใจมากกว่านั้น
พี่โจ อืม
เพราะว่าไอสิ่งที่มันอยู่บน หัวของบนตัวของ พี่แจ็คอะก็คือเป็นผู้หญิงที่ใส่ชุดนางรำพี่แล้ว
ครับ
ลักษณะคือเหมือนกับ ขี่คอลักษณะเหมือนขี่คอหน้าขึ้นโบสถ์อะพี่
เออ
ด้วยแล้วก็ก้มหน้าแล้วเอามือสองข้างจับมือพี่เป้ที่เขาถือมีดคล้ายๆเหมือนมีดเล็กๆที่มันเป็นคล้ายๆมีดควงได้อะพี่
มีอืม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 
มีดพกอะที่เป็นควงได้อะเขาซึ่งตัวของพี่แจ๊คอะเขาค่อนข้างเหมือนนักเลงหน่อยเวลาเขาไปไหนเนี่ยพี่เขาจะชอบพกมีดติดตัวอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เพราะว่าเหมือนกับเวลาเราไปเล่นดนตรีบางทีเผื่อมันมีเรื่องอะไรเงี้ยเขาก็พกติดตัวใช่พี่
ป้องกันตัวเนาะสุดวิสัยอะไรเงี้ยอืม
ซึ่งตอนนั้นน่ะพี่เป้อะแกอะ ไอพี่โจ้แกเข้าใจว่า
ครับ
พี่แจ็คก็เมาแต่พี่แจ็ควันนั้นนะเขาไม่ได้กินเหล้าพี่
อืมอืม อืมอืม
เขาเลยไม่กินเขาบอกอย่าทำผมอย่าทำผมสักพักหนึ่ง
ครับ
ไอ้ช่วงจังหวะที่เขากำลังจะเอามือเพื่อไป จับพี่แจ็ค
อือฮึ
ที่กำมีดอยู่อีกมันไม่ทันแล้วพี่เขาเอามีดเสียบตรงคอของตัวเองแบบแล้วเขาบอกคำพูดสุดท้ายที่เขาพูดคือ
อืม
กูขอโทษแล้วก็เอามีดปักไปที่ ลำคอพี่
โอ้ย จริงเหรอ
แล้วสิ่งที่พี่ โจ้เห็นก็คือ
ครับ
นางรำที่ ขี่คออยู่อะครับที่เขาใส่ชุดแล้วเขาเอามือ
อือฮึ อืม
จับ มือของพี่แจ็คอยู่ก็หันหน้ามายิ้ม
ครับ
แล้วก็แบบยิ้มแล้วก็หัวเราะว่า แค่นี้ครับ
อืม
หลังจากวันนั้นคือทุกคนแบบงานก่อยพี่
ครับ เป็นอะไรหนักไหมคือ
คือทุกคนที่พวกผมเขาโทรมาหาพวกผม
อืม
จนตอนนั้นผมก็แบบนั่งดิ้งกับ หญิงอยู่พี่เขาโทรมาเขาบอกว่า
ครับ
เฮ้ย ไอ้ตุนมึงรู้ไหมเนี่ยแจ็คเสียแล้วนะ
อืม เสียเลยเหรอ
บอกเฮ้ยเสียได้ไงวะ ทุกคนก็เลยกูไป
อืมอืม
ที่โรงแรมนั้น
อืม
แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นข่าวอะไรหรือเปล่านะพี่
ครับ
ผมก็เลยกูไปที่ห้องนั้นคือปรากฏว่าพอไปถึงไปสร้าง ไปเห็นสภาพศพคือทุกคนแบบปล่อยโฮ แล้วมันก็เป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้พี่ว่า อะไร คือวันนั้นน่ะถ้าให้เราทบทวนไปคือวันนั้นคนที่ลงไปปัสสาวะมีแค่2คนพี่ก็คือตัวของพี่โจ้กับพี่แจ๊คที่ไปปัสสาวะ
อืม อืมอืม อืม
แต่แค่ปัสสาวะริมทางนี่ พอหลังจากนั้นพอเราย้อนกลับไปปรากฏว่าสิ่งที่เห็นคือมันเป็นศาลเพียงตายเขาตั้งเอาไว้แล้วเราไปฉี่แก2คนไปฉี่ที่ศาลนี่
อืม ครับ
แล้วที่หลังจากที่กลับมาจาก ที่ระยอง ตัวพี่เป้ เหมือนขับรถแล้วเขาเล่าให้ฟังว่า ก่อนที่เขาจะเข้าโรงพยาบาล เขาอะ ถนนนะพี่มันเป็นช่วงทางโค้ง
อืม
แล้วเขาอะเห็นว่าถนนมันโล่งพี่
อือฮึ
แต่พอมารู้สึกตัวอีกทีนึงอะไม่ถึง5วินาทีเขาเห็นกระบะเหมือนกับจะชนเขาแล้วอะสุดท้ายแล้วหักหลบไม่ทันก็หักหลบแล้วโดนกระบะเฉี่ยว
ครับ อือฮึ
ก็นอนโรงพยาบาลนะพี่
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นคือช่วงที่เขาเห็นรถกระบะแล้วเขากำลังจะหักหลบอะเขาเห็นเป็นนางรำร่วม 7-8 คนนั่งอยู่บนหลังคารถกระบะพี่แล้วก็ยืนทุกคนทั้ง
โอ้
7-8 คนยืนชี้นิ้วชี้หน้าเขา เสร็จแล้วก็พูดคำว่า
อืม
อะไรนี่
ตาย
ใช่ครับ แต่เขาเชื่อว่าสิ่งที่ทำให้พี่โจรอดชีวิตมาได้เพราะว่า
อืม
พี่โจเนี่ยแกเหมือนแกในคอแกห้อยพระสมเด็จที่มันเป็นมรดกตกทอดมาจากคุณพ่อแกจะไม่แกแคล้วคลาดมาได้
ครับ นะฮะ
แล้วเรื่องก็ประมาณนี้พี่
โอ้โฮ โหดว่ะ
เรื่องไม่ยาวมากพี่เรื่องไม่ยาว
โหดว่ะอันเนี้ยนะครับคือมันจุดเริ่มต้นมาจากเดี๋ยวนะตรงบริเวณนั้นเนี่ย จะนึกถึง โค้งไม่แน่ใจว่าใช่แถวปลวกแดงเปล่า
ใช่พี่ใช่ใช่ตรงนั้นพี่
อืมเพราะว่าตรงนี้มันจะมีเรื่องเล่าที่เป็นโค้งร้อยศพอะเนาะ
บางทีเขาเรียกว่าเป็นโค้งร้อยศพไหมพี่ตรงนั้นอ่ะ
นะ อืมอืม
มันมีเรื่องเล่าเยอะมากพี่
อะฮะมันก็ถือว่าเป็นตำนานเป็นแบบโอ้โฮถนนเส้นหนึ่งที่ต้องใช้คำว่าเป็นต้อง กากบาทต้อง mark ไว้แล้วถ้าขับไปตรงเนี้ยต้องระมัดระวังจะต้องแบบไม่นี่เลยอะเพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุได้ตลอดเวลาก็คือก่อนนั้นไอ้เหตุการณ์ที่บอกว่ามีรถตู้แล้วเป็นนางรำ คว่ำเสียชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นนานหรือยังอะไข่ตุ๋น
น่าจะเกือบ10 ปีแล้วพี่หลังจากที่ผมทราบนะคือ
อืม
มันเป็นคำบอกเล่าจากคนแถวๆนั้นเขาเล่าให้ฟังนะพี่
อืมอืม
ซึ่งเบื้องลึก จากพวกผมก็ไม่รู้ครับแต่เขาเล่าให้ฟังว่า
ครับ
มันโค้งเนี้ยเขาลือกันว่ามันเคยมีนางรำที่
อืม
ประสบอุบัติเหตุ
อือฮึ
รถตู้พลิกคว่ำครับพี่
อืม
ซึ่งข้อมูลที่จริงพวกผมไม่รู้เลยพี่
ครับนะฮะเพราะเอาจริงๆคือตรงเนี้ยมันมีการพบเห็นหลายรูปแบบมากไข่ตุ๋นนะฮะมันมีทั้งโอ้โฮทั้งเป็นแบบ มันจะตรงแถวนั้นมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นตู้เขาเรียกว่าเป็นป้อมของทางหลวงถูกเปล่า นะฮะ
ใช่ครับพี่
เออบางทีก็เจอแบบเป็นคนผู้หญิงบ้างที่ประสบอุบัติเหตุเพราะมันเยอะมากอย่างล่าสุดมาเป็นข่าวผมจำไม่ได้แต่ไม่นานนี่เอง นะประมาณสักต้นปีเนี่ยก็มีข่าวแถวนี้เหมือนกัน นะครับแต่คือเรื่องนี้ที่เป็นเหตุการณ์ที่บอกว่าเป็นนางรำรถตู้คว่ำเสียชีวิตเนี่ยก็คือน่าจะประมาณสัก10ปีแล้ว นะครับแล้วก็มีการสร้างศาลเพียงตาไว้ณตรงนั้น
ใช่ครับพี่
นะครับซึ่งคืนนั้นที่เกิดเหตุก่อนที่มันจะเริ่มต้นเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็คือใช้คำว่าก็ปวดฉี่อะเนาะ นะครับเข้าใจอารมณ์ผู้ชายอ่ะพอมันปวดฉี่เมื่อไหร่ปุ๊บมันถ้ามันไม่เจอปั๊มน้ำมันใกล้ๆก็เอาตรงไหนก็ได้อ่ะ
ใช่ครับพี่
นะครับ เออ แต่กลายว่าไอ้การที่ลงไปตอนนั้นน่ะโอ้โห คือมีคนเห็น นะฮะว่ามีนางรำเป็นคนใส่ชุดนางรำยืนอยู่7-8คน
ใช่ครับพี่ และจริงๆทั้งวงเห็นหมดเลยนะพี่หลังจากที่เรามาคุยกันทุกคนเห็นหมดเลยแต่ผมไม่เข้าใจว่า
เห็นหมดเลยเหรอ
ทำไมผมไม่เห็นพี่
อ๋อเราหลับเปล่า
ผมงงแต่ว่าในวงผมว่าผมน่าจะเมาอ่ะพี่ผมก็เลยแบบไม่เห็นเลยพี่
อืม อืม
แต่ทุกคนในวงเห็นหมดเลยว่า มันมีอยู่ช็อตหนึ่งคือในขณะที่ผมขึ้นร้องเพลงพี่
ครับ อือฮึ
ผมจำได้ผม ร้องเพลงอยู่เพลงหนึ่ง
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเพลงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
ช่วงที่ผมขึ้นร้องซึ่งผมจำได้ว่าเป็นเพลงสุดท้ายก่อนที่ผมจะลงจากเวทีพี่
อืม
ไอ้ทุกคนในวงเห็นเหมือนกันที่ไอ้นางรำทั้งหมด 7-8 คนยืนล้อมอยู่หน้าเวทีพี่
อืม
แล้วก็ยืนแบบยืนชี้หน้าทุกคนในวงนะพี่ยืนชี้หน้าแล้วลักษณะคือเขาทาหน้าขาวอีกเหมือนในหนังเลยคือทาหน้าขาวแต่ว่าเราไม่เห็นดวงตาเขาพี่
ครับ อืมอืม
คือมันขาวไม่หมดเลยอะแล้วก็ปากเป็นแบบปากสีแดงแล้วก็ทุกคนทั้ง
อืม
7-8 คนยืนชี้หน้าพวกผมในวงนะพี่
ครับ
อันนี้คือทุกแต่ว่าด้วยความที่มันต้อง show must go on นะพี่นักดนตรีอะต่อให้มันจะเจออะไรที่แบบ
อืมอืม อืม
โคตระ
น่ากลัว
น่ากลัวแค่ไหนมันก็ต้องเก็บอาการนะพี่
มันก็ต้องเล่นต่อเพราะเอาจริงๆคือ คนอื่นไม่เห็นเหมือนที่เราเห็นไง นึกออกเปล่าเดี๋ยวคนก็จะนึกว่าไอ้พวกนี้มาอยู่ดีๆมันหยุดเล่นวะแล้วมันจะแบบมาอ้างว่าเจอผีหลอกในร้านเหรอคนในร้านไม่มีใครเชื่อหรอกเอาจริง
ใช่ครับพี่ แต่ถ้าเป็นผมผมเจอพี่ผมจะตีแตกนะพี่เก่ง
ๆเหรอ อืมอืม
ผมก็ทำใจไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยไอ้รอบที่ผมหายไปที่ผมไปเป็นช่วงปิดเทอมแล้วผมไปเล่นดนตรีตามจังหวัดต่างๆตามผับต่างๆเจอเรื่องเล่าเยอะมากพี่เก่ง
ครับ อืม อืมอืม เออเดี๋ยวไว้เอามาเล่าเดี๋ยวเราจบเรื่องนี้กันก่อนนะฮะ
ใช่
ใช้คำว่ามันหลายเหตุการณ์มากโดยเฉพาะเอาแบบนี่ก่อนเลยนะ พนักงานโรงแรมเนี่ยอันนี้ก็แปลก
อ๋อผมลืม
อืม
พี่พนักงานโรงแรมพี่พูดถึงผมจำให้ผมนึกขึ้นได้ไอ้ที่มาเคาะประตูพี่
ครับ เออมันไม่
ไอ้ในวันเช็คอินก็ไปที่โจ้ถาม
อืม
คือด้วยความที่เขา แปลกใจใช่ไหมพี่ว่าทำไมอยู่ๆพนักงานหน้า
ครับ
front มาเคาะประตูพี่
ใช่ๆๆ
เขาก็เลยไปถาม
อืม
ตอนที่ผมเช็คอินน่ะมันจะก่อนเที่ยง
ครับ
ก็เลยไปถามซึ่งไอ้พนักงานที่ไปเคาะประตูน่าจะเป็นเวรดึกแหละ
อือฮึ
ก็เลยถามว่าน้องไอ้น้องผู้หญิงเขาก็บอกรูปพรรณสันฐานไปหน้าตาแบบนี้ใส่ชุดแบบนี้
อืม อืม
เมื่อคืนเนี่ยเขามาเคาะประตูพี่
ครับ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าเขามาเคาะห้องพี่ทำไม
อือฮึ
เขาเลยถามว่า ผู้หญิงลักษณะหน้าตาแบบไหนพอบอกรูปประมาณสันฐานไปปุ๊บ
อืม
เขา ไอ้ผู้หญิงคนนี้พี่ เมื่อย้อนไปเมื่อ2 เดือนที่แล้วเป็นพนักงานโรงแรมจริง
ครับ
แต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งครับพี่
อือฮึ
ผู้หญิงคนนี้ครับ เหมือนกับ เขา ประสบอุบัติเหตุอีก
ประสบอุบัติเหตุ
เสียชีวิต
คือเขาเป็นพนักงานที่โรงแรมนี้ด้วยนะ
เป็นพนักงานโรงแรมเนี่ยนะพี่
อืม
ซึ่งประสบอุบัติเหตุแต่ทุกคนในโรงแรมก็ยังเห็นว่าเขามาทำงานอยู่อีกเพราะเขาเป็นคนที่บ้างานผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่รักที่ทำงานมากพี่
อืม อืม
ทำงานไม่เคยลานะพี่เป็นคนที่แบบ
ครับ
คือรักในการทำงานพี่เก่ง
อือฮึ
เพราะทีเนี้ยนับตั้งแต่เขาเสียไปเขาก็จะเนี้ยวนเวียนใช้ชีวิตอยู่แบบเนี้ยพี่เหมือนทุกคนก็ยังเห็นว่าเขามาทำงานอยู่
อืม อืม
พี่โจก็เลยช็อกไป
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกช็อตนึงนะพี่
อ๋อ อืม ซึ่งมันก็แปลกว่าทำไมอยู่ดีๆถึงแบบ ต้องมาโผล่ที่ห้องเราโรงแรมคุณผู้ฟังนึกภาพมีเป็นร้อยๆห้องนะนะครับถ้าฟังอย่างที่พูดโรงแรมก็น่าจะใหญ่อยู่นะครับก็โรงแรมก็ต้องแบบมีเยอะห้องมากทำไมอยู่ดีๆถึงมาเคาะห้องเรา
ประมาณ 4 ดาวพี่เก่ง
เออนะครับ
ครับผม
ทำไมต้องมาเคาะห้องเราหรือมันเป็นเพราะบางมีบางสิ่งบางอย่างนำพาให้เขามา
ก็ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะพี่โจ้แกเป็นคนที่สามารถสื่อวิญญาณได้ตั้งแต่คราวที่เขาไปเล่นในเตาเผาผีหรือเปล่าพี่
ก็ไม่แน่ใจหรือว่าอาจจะเป็นเพราะเอาจริงๆคือถ้าเรามองในมุมอีกมุมหนึ่งก็คือเขาอาจจะสัมผัสได้ถึงการตามมาของกลุ่ม วิญญาณนางรำนี้อันนี้เพ้อไปเลยนะ ก็เลยบอกมีอะไรช่วยไหมคะเพราะคงเหมือนจะรู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นภายในห้องเนี้ย
ครับพี่ ผมก็คิดว่าน่าจะใช่แต่ว่าคือเรื่องที่ผมเล่ามันเหมือนเป็นปริศนาที่หาคำตอบไม่ได้ว่า
อืม
ทำไมพี่แจ๊คถึงเสียชีวิตเพียงแค่เขาไปปัสสาวะตรงนั้นพี่แล้วทำไมถึงต้องเอาถึงตายผมงงมากเพราะผมตอนนี้ก็ยังเป็นปริศนาที่ซึ่งหาคำตอบไม่ได้ครับ
อืม ใช่ เออ เพราะเอาจริงๆคือเรื่องแค่นี้เอาจริงๆ พี่ก็ยังเป็นอะไปลงไปฉี่อย่างเงี้ยเอาเวลาไปทำงานเงี้ยอะไปเดินสายตามที่ต่างๆเงี้ยมันไม่ได้มีห้องน้ำห้องท่าไม่มีห้องอาบอะไรอย่างงี้หรอกคุณผู้ฟังนะครับก็เอาใกล้ๆบริเวณนั้นแหละซึ่งเอาจริงตรงบริเวณตรงนั้นน่ะมันเป็นอะไรมาบ้างมาก่อนบ้างเราก็ไม่รู้ไงเราก็ใช้วิธีการยกมือไหว้ขอโทษนะครับถ้าล่วงเกินไปนะโดยทางตนทางอ้อมก็ขออภัยนะครับขออนุญาตนะทิ้งช่องหน่อยนะอะไรเงี้ยก็ปล่อยไป นะฮะ ก็ไม่เคยเจอแบบข้างทางเงี้ยบางทีแบบเสร็จธุระแล้วหันเงยหน้าไปข้างๆห่างไป3 เมตรเงี้ยศาลเพียงตาเล็กๆตั้งอยู่
ใช่ครับ
ก็ใจหายวาบเหมือนกันนะแต่เราก็ ขอโทษนะครับอะไรเงี้ยแต่ณตรงนี้คือจังหวะคือ ไม่รู้ว่า จะไปแบบใช้คำว่า เต็มคาราเบลคือเต็มหลังคาศาลาไอ้ศาลเขาเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
สาเพียงตาย
เออ
ใช่ครับพี่
อันนี้ก็ไม่รู้นะครับด้วยความเมาอย่างที่บอกโอ้สารเหรอฉี่รถแม่งเลยดีกว่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะ เขาไม่สามารถที่จะกลับมาบอกเราได้แล้วไง อ๋อ
เหมือนที่คนบอกผมพี่ว่าวิญญาณก็เหมือนคนนะพี่มีทั้งวิญญาณอันธพาลวิญญาณดีอย่างผมเวลาผมนั่งกินเบียร์กับเพื่อนในวงบางทีผมไปนั่งริมทางไงพี่ผมปวดปัสสาวะผมก็ฉี่ข้างทางแล้วก็ยกมือไหว้ผมก็ไม่เคยเจออะไรนะพี่เก่ง
อืม อืม ครับ อืม อืมนะฮะ
ครับผม
นี่บอกโอ้โหเอาถึงตายขนาดนี้ก็ เป็นผู้หญิงด้วยก็ไม่น่าใจร้ายอ่ะนางรำอ่ะ อืม ก็น่ากลัวดี นะฮะนั่นคือประสบการณ์ประมาณหนึ่ง นะครับกับถนนเส้นนี้นะครับก็แสดงว่าใครผ่านไปผ่านมาเส้นนี้นะเส้นปลวกแดงโค้งร้อยศพตรงนี้นะก็เป็นเส้นที่ต้องใช้คำว่ามันติด1
ครับพี่
ใน 10ถนนที่อันตรายสุดในประเทศไทยเลยนะไป search Google กับถนนเส้นอันตรายสุดในประเทศไทยมีที่ไหนบ้างก็ที่นี่ผมพี่ว่าติดอันดับเลย นะฮะนั่นคือทั้งหมดทั้งมวลไข่ตุ๋น
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ